เอาแล้วนะครับ ในตอนนี้เนี่ยเราก็จะลองต่อกระแสไฟฟ้าเข้าสู่ตัวมอเตอร์นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นการเดินมอเตอร์อย่างง่ายนะครับ ตัวการเดินมอเตอร์เนี่ยก็จะเลือกการต่อแบบ star นะครับ การต่อแบบ star นี่ใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้ นะครับ ตัวสัญลักษณ์ที่นักเรียนเห็นเป็นหยักๆตรงนี้เนี่ยมันก็คือตัว ขดลวดของมอเตอร์นะครับ เป็นขดลวดทองแดงของมอเตอร์ นะครับ ปลายเนี่ยก็จะถูกต่อเข้ามาจากแรงดันไฟฟ้านะครับ ก็เป็นแรงเป็นปลาย R S แล้วก็ T นะครับ ส่วนตรงจุดกลางตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดร่วมต่อทางไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นจุดต่อร่วมนะครับ จุดต่อร่วมนี้ปกติแล้วถ้าเฟสสมดุลนะครับ ถ้าเฟสสมดุลนะครับ มันจะมี โวลต์เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ0โวลต์นะครับแรงดันไฟฟ้าเป็น0พอดี เรานิยมตั้งชื่อตรงนี้ว่าเป็น neutral นะครับ เอาแล้วนะครับ เราจะต่อมอเตอร์เป็นแบบลักษณะที่เป็นแบบ star เพื่อให้มอเตอร์ตัวนี้นี่มันสามารถจะเดินไปได้นะครับ เราลองมาไล่ วงจรด้วยกันนะครับ เริ่มต้นเนี่ยปลายขดหนึ่งต้องต่อเข้าที่ R เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราต่อวงจรเราก็ต่อจาก R เนี่ยนะครับ ข้ามมาเลยนะครับ มาเข้า หน้าสัมผัส normally open ของ magnetic contactor แล้วก็ออกมาเข้า overload relay นะครับ แล้วก็เข้าไปที่มอเตอร์ นะครับ เป็นที่น่าสังเกตนิดนึงนะครับว่าใน lab ของเราเนี่ยเราต่อตัว magnetic contactor C1 กับตัว overload relay ไว้เป็นชุดเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงชุดนี้เนี่ยนักเรียนก็จะเห็นจุดต่อที่ตรงจุดนี้กับ จุดต่อออกที่ตรงนี้เลยนะครับ ระหว่างทางนี้นักเรียนจะไม่เห็น นะครับ ต่อไปก็เป็นเฟส S บ้างนะครับ เฟส S เนี่ยก็จะต่อเข้ามาในลักษณะอย่างนี้ นะครับ ดึงจากเฟส S เข้ามาเข้าที่ ตัว magnetic contactor นะครับ เป็นหน้าสัมผัส normally open แล้วก็ผ่าน overload relay เหมือนกันนะครับ เข้ามาที่มอเตอร์ นะครับ เฟส T บ้างนะครับ เฟส T ก็ดึงจากตัว line T มานะครับ มาเข้าที่หน้าสัมผัส normally open นะครับ แล้วก็ออกมาเข้า relay แล้วก็เข้าที่มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ที่อยู่ในห้องแลบเนี่ยเป็นมอเตอร์ชนิดที่มี 3 ขดลวดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีตัว จุดต่อเนี่ยอยู่ทั้งหมด 6 จุด นะครับ ที่มันมี 6 จุดก็เพราะว่า มันเหมือนกับมันมีขดลวด3ขดลวดถูกไหมครับ มันก็ต้องมีปลายอยู่ทั้งหมด 6 ปลาย นะครับ มันก็เลยมีปลายทั้ง 6 ปลายนี่มันเลยกลายมาเป็นจุดต่อ 6 จุดนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาต่อก็คือเราก็ต่อเข้า ต่อเข้า ต่อเข้า นะครับ คราวนี้ ตรงนี้คืออะไรครับ ตรงนี้คือจุดต่อร่วม ถูกไหมฮะ ตรงนี้คือจุดต่อร่วมกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราต่อมอเตอร์เนี่ย อีก 3 จุดที่เหลือเราก็ต่อให้มันร่วมกันเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับพอเราต่อร่วมกันลักษณะนี้แล้วเนี่ยมันก็จะเทียบเท่ากับรูปวงจรทางด้านซ้ายมือกับมอเตอร์เนี่ยก็จะเดินแบบ star นะครับจะเดินแบบ star มอเตอร์ที่ต่อลักษณะนี้เนี่ยเราเรียกว่ามอเตอร์3เฟสนะครับเป็นการต่อแบบ star เดี๋ยวในแลบต่อๆไปเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่านอกจากต่อ star แล้วเนี่ย ยังเลือกต่อแบบเดลต้าได้ด้วยนะครับต่อได้หลายแบบแต่ว่าเริ่มต้นอย่างง่ายเราต่อ star ก่อนนะครับ อันนี้ถ้าเรามาดู ตัว รูป ภายในนะครับ ภายในเนี่ยเราก็จะเทียบเท่ากับวงจรควบคุมมอเตอร์ในลักษณะนี้นะครับ เอาแล้วนะครับพอเข้าใจแล้วนะครับว่าเราจะเดินมอเตอร์ได้ยังไงนะครับ คราวนี้ มีภารกิจประจำปฏิบัติการที่3อยู่2ข้อนะครับ ข้อแรกเนี่ยพอนักเรียนศึกษาจนเข้าใจแล้วลองไปต่อดูแล้วนะครับพอถึงเวลาสอบเก็บคะแนนเนี่ย นักเรียนต้อง ต่อวงจรเดินหยุดมอเตอร์อย่างง่ายได้นะครับ5คะแนน ตัววงจรมอเตอร์ที่เดินหยุดอย่างง่ายนี้เนี่ยจะประกอบไปทั้ง2ส่วนนะครับก็คือส่วนที่เป็น power circuit ด้วยกับส่วนที่เป็น control circuit ด้วยนะครับ ต้องต่อทั้ง2ตัวนะครับต่อได้ตัวใดตัวหนึ่งได้ไม่ครบ5คะแนนนะครับ คราวนี้ตัววงจรเดินหยุดมอเตอร์อย่างง่ายเนี่ยได้แสดงให้ดูแล้วในปฏิบัติการนี้นะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะออกไปจดวงจรไปให้ดี นะครับ งานข้อที่2นะครับอันนี้นักเรียนต้องออกแบบวงจรแล้วครับ นะครับต้องต่อวงจรเดินหยุดมอเตอร์อย่างง่ายเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าภารกิจคราวนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นโดย ให้หน่วงเวลาหลังกดปุ่มเดินเครื่องเนี่ยเป็นเวลา1นาทีด้วย นะครับอันนี้รู้เลยว่านักเรียนจะต้องใช้ตัว timer relay ขึ้นมาช่วยเพิ่มขึ้นไป นะครับเพื่อจะให้วงจรเนี่ยทำงานได้ตามต้องการ นะครับตรงนี้อีก5คะแนนรวมกันก็เป็น10คะแนน นะครับ2ภารกิจนี้เนี่ยนักเรียนมีเวลาทำประมาณ 15-20 นาทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพลาดไม่ได้เลยแล้วต้องเร็วด้วยนะครับถ้าต่อช็อตปลอดหนี้นะครับนักเรียนงั้นต้องระวังให้ดี นะครับเอาแล้วนะครับก็คงจะครบถ้วนแล้วสำหรับปฏิบัติการที่3นะครับถ้าสงสัยอะไรนะครับถามอาจารย์หรือไม่ก็ถามครูเจตพรนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ